มีแต่เรื่องดีๆ ให้คุณกับ Max Me แอปสดใหม่ที่คุณต้องมี แอปเดียวมีครบ กินช็อป เที่ยว ทุกอย่างในแอปเดียว มีแล้วดียังไง Max Me ให้คุณกินช็อป เที่ยว ครบจบในแอปเดียว อยากมีอันจะกินแบบไม่ต้องรอ ก็สั่งได้ล่วงหน้า ที่กาแฟพันธ์ไทยและ Max Mart มีอันจะช็อป ช็อปชิลแบบง่ายๆ กับ Max Me Wallet พร้อมเติมเงินสะดวกผ่าน Mobile Banking และยังเลือกจ่ายได้ตามใจ ด้วยการใช้แต้มแทนเงินสด หรือเงินบวกแต้ม มีอันจะกิน มีอันจะช็อป แล้วก็ต้องมีอันจะเที่ยวแบบสบายๆ กับบริการสั่งน้ำมันล่วงหน้า พร้อมด้วย Max Service บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง ทั้งน้ำมันหมด ยางรั่ว แบตเสื่อม ก็ไปต่อได้แบบไม่สะดุด และยังมีบริการจองทริปรถเช่า ทั้งใกล้ไกล ง่ายในแอปเดียว Max Me ยังมีบริการอีกเพียบ ที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ กินช็อป เที่ยวของคุณ รีบดาวน์โหลดแล้วมาทำให้ไลฟ์สไตล์สดใหม่ไปด้วยกัน Max Me แอปสดใหม่ที่คุณต้องมี